กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนชาวช่องยูทูบ kanyakorn 29 นะคะ มื้อนี้อีก่อนพาพี่น้องมาย่างป่าออกกำลังกายนะคะ เช่นเก่าเช่นเคยเช่นเดิม เจอเห็ดกาเก็บนะคะ มักย่างไป ย่างกำลังกายไปนำ ชมป่าสวยงาม พ้อเห็ดกะเก็บไป ไปพร้อมกับยายกรเลยนะคะ ไปเจอยายกรจะได้เห็ดอะไรหนอ จะเจอเห็ดไหมหนอ ไปดูคลิปหลังกันค่ะ พี่น้อง เห็ด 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 เห็ด
สวยเนี่ยแม่
ดู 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 มันกินได้ไหม ตรวจสอบเจ้าค่ะ
ขาแดงปะ ได้ กินได้ เห็ดแดงขาแดง
เอา เบบี้มันก็มี
เอาหมดเลยแม่ เห็ดแดงขาแดง
อุ้ย แม่นแม่น ขาแดง
เออ เห็ดแดงขาแดงนี่ไง มันแดงหน่อยๆ นี่ ดูแป๊บเดียว
นี่พี่น้อง อุ้ย ใช่ นี่ไง
กินได้อยู่ เอาไปเลย
อุ้ย เอาถ่ายรูปกับบ่เบิ่ง น้องยายกรเจอกลุ่มเห็ดแล้วเจ้าค่ะ นี่ค่ะ อ้วน เธอมาปาดใส่กระตาแล้วฉันสิไปย่างไปถ่ายกลุ่มนั่น เอา นั่น โอ้ย พี่น้องงามๆ นี่นี่นี่ มาเก็บพี่อีกก่อนพี่น้อง สะออน สะออน ย่างมาตั้งโดนเพิ่งมาเจอกลุ่มเห็ดนี่ละจ้า อุ้ย กลุ่มนี่ก็งาม
ไอเนี่ยเอาไปตำอันเหมือนเห็ดตะไคร้นะแม่ เห็ดกอบ้านเฮาได้แม่ คันเห็ดแดงขาแดงเนี่ย
เอาเลยค่ะ เออ เนี่ยพี่น้อง มันเพิ่งสิเกิด นี่ พี่น้อง นี่ก็หลายดอกเติบแม่ อุ้ย อุ้ย ปาดเอาขาลูกสาวนั่นดอกหนึ่ง ว้าย พี่น้อง แต่ละกลุ่มก็ได้หลายดอกเติบอยู่เด้
อุ้ย เหยียบทำไม
ใช่ล่ะ อุ้ย อุ้ย เหยียบมัน อุ้ย เหยียบเลย เดี๋ยวปักสวยเลย
ให้แกเอาแน่นั่น เดี๋ยวมันตุ่มๆ อยู่นี่แม่
เหยียบก็เอาได้ อุ้ย ไปเหยียบเขาทำไมล่ะ มอเห็น มันอยู่ในมอดพี่น้อง แม่นมุนอีเลยมา
ดอก เออ ยังงามอยู่ เอามา เอามา อันใดสวยแท้
เน่าแล้วอันนี้น่ะ หนอนกิน
เก็บใส่มาแล้วนะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง พี่น้อง เห็ดยุ่มเดียวได้ตั้งหลายดอกจ้า ไปต่อ ไปต่อ พี่น้อง ดูพี่น้องจะเปิดให้ดูว่าเห็ดอะไร เห็ดหาดใหญ่น่ะแม่พี่น้อง ตะบ้านเฮาแหม่ เนี่ย แต่บ้านเฮาคือเห็ดหาดใหญ่เด้อค่ะ มันบ่แซ่บพี่น้อง เห็ดอันนี้มันบ่แซ่บ พี่น่ะ ป้าโถมึงนะ อุ้ย ดอกสวยมาก พู้นน่ะ ป้าโถ เห็ดดอกงามแฮง มันกินได้อยู่เด้อ้วน เธอโสกลับบ้านนำบ่ เอากลับบ้านด้วยไหม เขากินได้อยู่แต่เขาไม่อร่อย ปาด เบิ่งเห็ดหน้างัวกลุ่มนี้พี่น้อง จะมางามแท้ พี่น้องบ่เอามันดอกเนาะค่ะ ยายกรบ่กิน ยายกรบ่รู้จักก็ปล่อยเขาไว้เนาะ มันงาม เอาไหมพี่น้องเบิ่งนำ ปาด มันเห็ดเหลืองอ่องปองอยู่ดอกหนึ่งนี่ อยู่ผู้เดียวล่ะเห็ดเหลือง หมู่เขาไปไสละ เอา ไปค่ะ พี่น้อง ผลงานย่างป่ายายกรมื้อนี้ค่ะ นี่ ได้หมกอยู่เด้พี่น้อง เห็ดก็ได้ อ้าว จากลาพี่น้องชาวยูทูบ kanyakorn 29 ไปแล้วนะคะ พามาเดินป่าก็ได้เห็ดเท่านี้แหละ ออกกำลังกายไปด้วยเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ จากลากันพร้อมกับป่าสวยๆ เห็นบ่คะ งามงามงาม นั่งเซาเมื่อยอยู่ขอนแล้วก็สิเข้าบ้านแล้วเด้อค่ะ เมื่อยแล้ว โอ้ งามงามเด้พี่น้องค่ะนะ นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ ช่องของยายกร kanyakorn 29 ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคน วันนี้ยายกรจะนำเสนอนะคะ เห็ดหน้าแดงนะคะ นี่ค่ะ หน้าแดงขาแดงเห็นไหมคะ ไม่มีพิษนะคะ กินได้นะคะ อร่อยนะคะ นี่คือนะคะ หน้าแดงขาแดงนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่คือเห็ดอร่อยทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งนะคะ นี่ หน้าแดงซ้ำ กินได้นะคะ ทุกดอกคืออร่อยนะคะ อันนี้คือเห็ดดินของสวีเดนนะคะ เฮาไปล้างเห็ดกันนะคะ พาพี่น้องไปล้างเห็ดจ้า ค่ะพี่น้อง ต้มเห็ดแดงนะคะ ต้มแล้วก็ลวก สุกแล้วก็อัดแข็งเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ล้างน้ำเย็นแล้วก็อัดแข็งได้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่เลย ต้มเห็ดไปแช่แข็งกันจ้า นี่นะคะ โอเคค่ะ จากลาท่านผู้ชมไปแล้วนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ